สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอลิต้าสาวผมยาวเด้อ เขาได้ติดรถมาบุญเชโนนะตอนนี้ มากับ สาว
สี
สาวสีกับไผ
กับข้าวใช้
<laughs> กับคนของ
กับอ้ายกับอ้าย
กับไอ้ายอ่ะเออเนาะ
อ้ายหัก
เขาได้มาบุญเชโนเนาะอลิสเพิ่นค่าเอาลูกและอลิต้าก็เลยได้มากับ อ่า ทีมงานของ
ห่านมิมิ
ฮันเมมิกก็สิซะ
แม่
แล้วก็สิมานัดเจอน้องน้อย แล้วก็ไอ้คำสีเจ๊ขาวอยู่ในลำวง มาเบิ่งว่าบุญงานบุญสิเป็นจังไดไซเดียวขนาดลิตานี่ก็มานำกัน เบิ่งนี่อาสามอีก ที่จริงเขาตั้งหลักอยู่ วงเวียนเนาะ วงเวียนทางไปรักษาสิบหาแต่ว่าอลิสเพิ่นค่าลูกแล้วก็เออน้อยค่าขายเครื่อง เลยไปนำสามสี่คันนี่เลยเนาะ มีทางหน้านี่แมนเลยนี่
ลูกสาว
พอทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศทุกคนคือเสียวอ้าลิต้าเป็นยังคือไปได้เฮาก็ได้ขออนุญาตได้เพิ่งละเธอทุกคนแล้วก็เฮาก็อยากมาดินน้ำหมูน้ำกู <laughs> มีแต่งานกับงานตกคอตูดเด้องานนี่เด้อ
ตูดบอตูดตูด
คอตูดเด้อ
ตูดตูด
มือโอ้ระวังเด้อ ผู้ อยู่ในผู้งาน บาย อันนี้วัดหยังห้อง
วัด
วัดใหญ่หลักเมือง
วัดใหญ่หลักเมือง
วัดใหญ่หลักเมืองของเมืองอุทุมพรเนาะ มีหับฝากรถ ลำวงลำวงหยัง
ยางสวัสดิ์
เสียงสวรรค์
เสียงสวรรค์ลำวงเสียงสวรรค์ ไปไป มาเบิ่งว่าลิต้าซีพ่อ เอฟ ซี อยู่บ่ เอฟ ซี ซี เลี้ยงอยู่บ่จากปองสองปองนะ โอ้ จากเพลงไพเพลงยา ว้าวคนเยอะจัง อู้ใส่ปตี้ใส่ปตี้ จากเพลงยังเพลงอย่า เอ ไอ คือสิจับบ่ได้ YouTube คือสิจับลิขสิทธิ์บ่ได้ทุกคน คือว่างานใหญ่เติบได้นี่ ละแล้ว จงโชคดี เอาสีขาวละวงเลยบ้านี้
เขาเลยมันจะมีบอลอยู่แล้ว
ว้าคน สุมหมด โหดดอก งานนี่ค่ะมีตีกันเด้อเพราะว่ามี มียังห้องรถยังเกาะ รถปลิฟ <laughs> มีรถปลิฟถ่ายอยู่ แก๊งเราจะไปจอดรถที่ไหนมาดูกัน ใช่แก๊งเขาไม่ใช่ไปเลย
จักหาบอลจอดรถแล้วก็ไปไปแล้ว
โฮงหมอกะเป็นบอลฝากรถจักรไว้เนาะทุกคน มาเขาจะมาแนะนำเนาะสบายดี
สบายดี
ซื้อยังเนาะ
สื่อสีนานวล
สาวสีนานวลมาเด้อไปเต้นลำวงนำกันเด้อ
ไปไปไป
มาผู้ที่สอง
สบายดีสื่อมิตีา
สบายด สาวยังเกาะ
สามิตา
โสดบ่
โสด
โสดลูกติดเหรอ
แมนลูกขายเพื่อนบ่แมน
เออ อยากอยาก
ยาวยาวยาว
อันนี้โสดเหรอ
อันนี้บอ
เออคุยคุยกันอยู่อ่ะ <laughs> ป่าป่าทุกคนส่วนน้องนะยังน้อยเนาะไม่เขาขยะ <laughs> มาเจ้าให้แน่ การแต่งตัวลิตาก็แบบแต่งตัวได้บ่ให้แฟนห่วงเนาะ ไปไปสิเนาะทุกคน
บ่แม่นบ่แม่นเสือซ่อนรูปบ่
บ่บ่มีโซนบ่มีเส้นหยังเสือตัวเดียว
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเยอะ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 ขึ้นเบิ่งเยอะขึ้นเบิ่ง
เสือตัวเดียว
เออเออเออแม่นเลยเนาะ
เสือตัวเดียวขันเอาปอกและเสือซ่อนเล็บ มันใส่เสือตัวใหญ่มาแล้วมันออกมาแล้วยันแม่เห็น
น่าน
<laughs> มันแก้ มาทุกคน ไปเบิกกันว่าสิเป็นยังไง นี่เนาะทุกคนจื่อบอห้องหมอนี่เป็นบอนที่อลิสมานอนตอน บ่ฮู้ว่าท้องอาทีเนาะเพิ่นถอกท้อง อยู่บอนนี่แหละไปเฮาสิหยังมาเลย นี่เนาะหัวหน้าแก๊งเฮาเนาะ อ้าวสบายด
สีบายดีเด้อ
สื่อยังเนาะ
ปั๊บ
สาวปอกกี้โสดบ่
โสดเด้อโสดเด้อ
จีบได้บ่แหละ
จีบได้
เอออันนี้คือแม่แม่ผู้ที่สองอาทีเนาะแม่เลี้ยง
มื้อนี้มามื้อนี้มีลูกมาเที่ยว
คือว่าเห็นใส่เสื้อโตใหญ่ๆทบินนะ
โสดเด้อ บ่ได้ใส่ตัวนี้ได้
แม่
ใส่ตัวนี้เด้อใส่ตัวนี้เด้อ
มาทุกคน
ไป
ได้โต๊ะแล้ว
เต้นให้บอกแม่ เต้นเต้นเต้น เต้นเต้น
ยังไม่ทันมีเบียร์เลย แล้ววงเสียงสวรรค์
เดี๋ยวเพลงต่อไปพิเศษให้คนที่ขอมา
คนคนหลายเลย
วัยรุ่นนะวัยรุ่นนะ
เอาแล้วบัดนี้เกิดเหตุด่วนเนาะทุกคน เกิดยังขึ้น เจ็บท้อง มาบุญทั้งทีปวดขี้ได้ไงอะ อลิตากินยังมาวะ เจ็บท้องไปหาเขาห้องน้ำก่อนห้องน้ำก็หาเขายากขนาด ผู้ที่ออกมานัดเจขาวกับไอซีเลยเนาะแต่การน้องสาวน้อยแล้ว มาแล้วมาแล้ว ทุกคนใครหูจักผู้สาวคนนี้แน่ หิวข้าวทุกคนเอ้ยอาริต้ายังไม่ได้กินข้าว
เต้นหลายโพดเต้นหลายโพด
เมื่อกี้นี่บังเอิญเจอกับสาวสุขเซโน
สาวสุก
นะ ไปเห็นตัวจริงตัวน้อยๆหนึ่ง
แม่
เพื่อนว่าประมาณสาวเอสสองปีแต่ว่าเพิ่น
เราจะปีแหละ
เก้าสี่ปีแล้ว
เพราะว่า
รุ่นอาบันรุ่นไออาริต้าเนาะ
แต่บ่เคยเห็นเพิ่นจักเทื่อ
แม่นบ่เคย
มาเห็นคือเก่าก็เห็นเลย
เพิ่นก็ชวนไปลินบ้านเพิ่นอยู่เนาะทุกคนมาเบิ่งว่าเฮาสิได้ไปบ่เฮาก็ได้
สิไปบ่เลย
add เฟซกันแล้วแหละ
โอเค
พากันเบิ่งช่องกันแต่ว่าบ่ได้ add เฟซกันเนาะ
นี่ลูกศิษย์แบบ จากไหนเดี๋ยวไปเรียกก่อน
เลือกเบิ่งก่อนลองดูก่อน วัยรุ่นเซโนมีแต่แซปาร์ตี้เนาะ
ฮะไม่ใช่ปาร์ตี้เนาะ บ่ธรรมดา เอาอย่าง นั่นสิจับให้
ไม่เป็นไร
อ้าว เจ้าอย่าง
ไม่รู้เลย
เดินก่อน เซโนมีแต่คนนะโอ้
บ่มีเฟอร์บ่มีข้าวเปียกบ่
บ่มีดอกแถวนี่ เอาเอาไข่ปิ้งบ่เดี๋ยวไข่ปิ้ง เจ้าอย่างจะกินว่าหรือว่ากัน
อยากไปเฮือนนั่นกะตี้มาเฮือนนี่กะตี้
เออ
มาห้านนี่กะตี้ มีสติมีสติบอกแล้วอย่ากินหลาย
ว่า บอกไผนี่บอกไผนี่
บอกเจ้า
<laughs> เออ
ไปหาของกินก่อน
อ่ะ โอ้ทั้งหน้าครับผมตกลงได้ยังเนี่ย วะ
ฮะ อยากกินตีนไก่
ติดไก่มันมันสิซุกซะวะ เอาไข่หนึ่งไข่ยังเอาเดี๋ยวบ่เลยเอาเบอร์ มันจะสิซื้อของกับแก้ม
แม่บอก ไปบ่ได้
เอายังไง สรุปเมาวันนี้บอกให้มีสติ
ฮะ
บอกบอกให้มีสติ
ฟังเพลง
อ๋ออ๋อ อ่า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 
อ้าวมีแต่คนแมว
เอาห้ามวนกระยานะห้ามวน
มันสิติดลิขสิทธิ์ ไปดีก่อน
สบายดีกัน everyone everything ซิกเบ
เอฟ ซีเอ้ยอิตา
ล อ่าอ่า เอฟ ซี เพิ่น เอฟ ซี เพิ่น
ตัวจริงคนงามเลย
ฮะ
คนแล้ว ว่าจะ ว่าจะโหดแล้วว่าที่หูว่าแบบ
อ๋ออ๋อมาเจอ
โคตรจ่อยเลย
เอฟซีเพิ่นนะใส่เสื้อดำมาคือกันโอ้ยโอ้ โอ้ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่
เซ็กซี่มากมาก
อ้าว มาแต่สายไปแล้วบะ
บ้านเราใหญ่
บ้านเราใหญ่โอ้บ้านเราใหญ่ขี้เกียวแบบนี้บะ
อันนี้อันนี้ซื้อยังอันนี้
<laughs> เบาผมหัว อะ
อันนี้ซื้อยังอันนี้สบาย
ซื้อหยังซื้อหยัง
นิว โสดบ่โสดบ่โสด
เดียว โสดบ่ อันนี้ได้ซื้อหยัง
โสด
ซื้อหยัง
ซื้อยังสุพล
ซื้อ โอ้
ได้เด้มามามา
อาว่าผู้นี้ซื้อหยังซื้อหยัง
ฟ้าใส ฟ้าใสโสดบ่
ฟ้าใส
อ้าย
อ่าเลิศโอเคขอบใจหลายขอบใจหลาย มันก็มาเจอกับเอฟ
เว้ย
ซี
มาก็มี เอฟ ซี เฉย
อ่าเลิศเลิศเล่นหนึ่งได้แล้ว
ซื้อมาซื้อตีนไก่มาสิเห็นกินนะทุกคน
ซื้อหยัง แซ่บปะ ได้ปะ เท่าใดเท่าใด น้อยมากเลยได้โทรหาเลย แล้วมาแล้ว
ถ้าจะหึง
เนาะ
เบิ่งแห่น
มาเลยเล่งเฮาได้มาเลยเล่งเฮาได้
แห่นตีนไก่ก็จนว่าเบิดสองไม้แหละ
โอ้ท่าจนเมื่อยเนาะ
ไอกินบ่
สวัสดีคร
ไอัดี
บ
เฮ้ยหักมานะ
อาเฮิงบ่
ตากล้องมาเรียก
เฮ้ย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 บ่ได้ซื้อนำกันไหน
แทงตาเด้อ
บอกกันนะ
ขอกินแน่
สวัสดีเด้อพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
แล้วว่าสิแทงตากันเลยค่ะ
โอ้ย แทงตากูอยู่ไหนนี่ยังไม่สบายดีนะสบายดีเด้อ
เมาแล้วค่ะ
ตายจะโดน
มาแล้ว
นะ
ให้ขับรถ
ครับผมเป็น
เอา
ห้ารถ
ตอนหลังขับรถ
คอยครับ
นะคะ เออ
เย้ ได้เยอะได้เยอะ
พอได้ใส่ได้นะโอ้ยกินก่อนสิ ขออนุญาตกินก่อนเนาะ
ค่ะเฮิงเหมาะ
โดนเติบนะสาว
สบายดีเด้อ เอฟ ซี อาริต้า
เอามาคนเดียว
บอกข้างหน้า
อลี
คนมาผู้เดียวอาริสกับอะไรนี่ตาลอเซโน
อลีเอาลูก
สาวอยู่ไหนจะไปอยู่ไหน
อยู่ไหนกับมีนะ
อาการมากับคนงานอลีแถลจะ มาแต่ต้องเห็นทำมาคนเดียว
นาลีก็มันจะมา
เออนาลีเห็นนาลีอยู่
จังหน่อย
ให้มันกินก่อน
อยากเต้นแล้วอยากเต้นแล้วไปไป
เอ อ
มาเลย
เสียจักบาท
เขาออกมาจากบุญแล้วเนาะทุกคนเพราะว่าเมื่อยยืนอีกอย่างอลิตาก็เจ็บท้อง ก็เลยมาหาเอื้อยอยู่ห้านวางวงเวียนเนาะแต่ว่าอยู่นี่ก็บ่มีห้องน้ำอีก
ห้องน้ำอยู่ล่างก็มีติ
บ่มี
ทุ่งยางดิขอ
ไม่เอาไม่เอา
เอาทุ่งยางกับน้ำขวดหนึ่งไปดิ
ฉันยอมฉันยอมไม่เอา
อ่าทุกวันในนั่น
คันมีป่าใครอยู่
ได้ไหมลูก
มีป่าบ่ก็มีดิทางหลังมีป่าอยู่ใด
ไม่เอาไม่เอา
ไปแล้วกันก็ต้องมาคิด everything single bell today tonight แล้วกันเรียบร้อยเลย
ปล่อยเอา
ปล่อยได้ เนาะ
ไม่เอาอ่ะ อ่าทุกคนนี่ อันนี้น้องทรายเนาะเพิ่นกำลังเฮ็ดซ่องฝากทุกคนไป
สบายดี สบายดีซ่องบ๊อบบี้เกษตรอินดี้ฟาร์มเด้อฝากทุกคนเข้าไปกดติดตามเด้อ
ติดตามแน่ ฝากติดตาม เนี่ย เพิ่นหลักอายขี้อายเนาะ
รักอายเด็กปั้นของอาตาตี
ตอนนี้เราก็สิได้ออกเมื่อแล้วนะสาว นอนสายมื้อนี้
เมื่อบ่ นอนเฮือนเจ๊ขาววันนี้
ก็นอนให้เจ๊ขาว
ยังอันนี้ ขี่วะ
ช็อกโกแลต
เออช็อกโกแลต
พักแดดย่างไปทูเขาอยู่เด้อ
เจ้าในสิทธิ์ขี่ก็บอกเขาเลย
ได้อยู
เขาทูเขายังนอนเขาเสร็จกัน
่ เมนเขาอย่างมาเด้โบเมนดอกโบ
ว้าวว้าวว้าว
ก็เหลือดิเว้ย
เมนดอก เออ
เฮ้ยเฮ้ยโฟกัสกล่องพี่เฮ้ย
เออ
บ๊ายบาย
อ้าวถามว่าไปนอนคืนไปนอนให้เจ๊ขาว
โอ้ นอนเฮือนเจ๊ขาวเพราะว่ามันเลิกเดี๋ยวบ่ได้เขาเมื่อเซโนโอ้บ่ได้เขาเมื่อบาที
ไม่ได้ทำเมื่อบ้าน
แต่นี่แต่นี่ไปบ้านเจ้าจากลางไอซี
สามสี่
ตั้งสติตั้งสติตั้งสติ
สี่ละ
สี่สี่สี่กิโล
บอกแล้วอย่ากินหลายเห็นบ่
เออ
มีสติมีสติ
เออ
กินเดินเมาเลย
หันข้างเบิ่ง
ป้านาวาเพิ่นบาอันนั้นนะโอ้ย
ไปไป โอ
สูแพงกั้นไม่สู้อย่าพิษกันให้กูเห็นเด้อ
เออ
เออ
เบิ่งหันหันมาทางนี้นะเบิ่งชีมินหมอด
โอ้ยตายแล้ว
เต็มมันออกได้ค่ะ
ไปเล่นบุญบั้งไฟเลยเขาเห็นให้
บุญบังไฟเดือนหก
บอลเป็นแบบมันๆค่ะเน้นบอกออก
บอแบบข้าวคีมินหมอเด็กคีมินหมอใส่น้ำมันหมูคีมินหมอ
ขี่เป็นหมอมันมาที่ทาง
เมื่อก็เลิกเราไปเจอกัน
ใส่น้ำมันหมูเมื่อกันเด้อเจอกันเด้
โอเค
เจอกันวันที่สิบแปดถ้าเจ็บ
อ สักเจ็ดสักแปด
เขาจะแปะ
ไปทำกัน
สักเก้าฟังเบิ่งเนาะเจอ
โอเคบ๊าย
โอเค
กันบ๊ายบ
บาย
บ๊ายบาย
าย
เฮาก็สิได้ออกเมื่อเลยเนาะทุกคน มาหานอนพักผ่อนอลิตานอนอยู่เฮือนไอ้เผิงหัน สองโมงนะสองโมงแหละตื่นเนาะหกโมงเช้าแหละก็มาเลยแหละก็บ่ได้นอนพักผ่อนเลย รู้สึกว่าเมื่อยเพลียมามาแต่ลำวงกับสิบเอ็ดโมงเนาะ แล้วเฮาสิเมื่อจังได๋ไผสิมาส่ง ฮะ ไผสิมาส่ง
ก็มีรถอยู่
เออเป็นว่าบ่มีรถซะดอก
อืม
ก็ไม่บอกเนาะ เอาลูกเมื่อ